เมย์ ปทิดา อวดภาพครอบครัวชื่นมื่น ตะลึงคุณยายยังสาวสวยมาก นักแสดงสาวเมย์ ปทิดาได้โพสต์ภาพโมเมนต์ฉลองวันเกิดให้กับคุณแม่อย่างอบอุ่นเรียบง่าย โดยมีคุณพ่อและลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูร่วมด้วย พร้อมระบุข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดแม่ คุณยายของมายู ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะ แม่ตัวอย่างของเมย์รักแม่ที่สุด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จานคุกกี้มายูทำให้คุณยายในวันเกิดค่ะ ขณะที่มีแฟนๆต่างเข้ามาส่งคำอวยพรให้คุณยายอย่างมากมาย พร้อมยังชมเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณยายยังดูสวยดูสาว บางมุมหน้าเหมือนแม่เมย์และน้องมายูมากๆเลยด้วย เช่น คุณยายก็หน้าคล้ายพี่หนุ่ม น้องมายูเลย หน้าคล้ายทั้งคุณยายและคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ มายูมีส่วนคล้ายคุณยายค่ะน่ารัก รอยยิ้มเหมือนแม่ค่ะ คุณแม่สวยมากค่ะ สสวกค่ะ คุณยายยังสาวและสวยมากมายค่ะ น้องมายูหน้าเหมือนคุณยายมากเลยค่ะ คุณยายมายูสวยไม่ส่าง แข็งแรงแข็งแรงทุกปีค่ะ หน้าเหมือนมายูคือยายนี่เลย เป๊ะมากๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นต้น